สิ
เพิ่นว่าเพิ่นให้ทุกมื้อย้อนว่าเฮือนนั่นบ่มีบ่อนนอนเนาะ
บ่มีมันนอนมันนั่ง
อื ม มึงดู
จะตาย
ไม่ฟางไม่หยังออกหมดเลยเนี่ยเนาะ
เออ
โอ้โถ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  จักแม่นสังกะสีจักแม่น ผ้ายางจักแม่นเป่าแม่นอีหยังเนาะบ่เนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องก็ตอนนี้เนาะเฮาก็ได้มาอยู่ที่จุดจุดเก่าอ่าในเมื่อสองปีก่อนทุกคนเนาะก็คือเฮาหั่นเคยมาช่วยเหลืออ่าแม่เฒ่าเยินเนาะทุกคนเนาะอ่าใน สองปีก่อนพุ่นแหละทุกคนก็แต่ว่าก็ บ่ได้มีมันหยังเปลี่ยนแปลงขึ้นเนาะมีแต่ทรุดโทรมลงติ๊กๆขนาดเนาะก็ สงสารเพิ่นทุกคนเนาะสงสารอีหลีเลยเพราะว่าแต่ละเทื่อที่เฮามาก็เห็นหอเห็นเฮือนเพิ่นก็โอ้ทุ หนักหน่วงเนาะหนักหน่วงที่สุดเลยตามที่เฮาเห็นเนาะก็ ใน อ่าที่ผ่านมาเฮาก็เคยถามทางแม่เฒ่า อ่าสองเทื่อนี่ประมาณสองเทื่อเฮาเคยสอบถามให้อ่าพี่น้องได้รับชมร่วมกันอยู่แต่ว่าก็บ่ได้รับการช่วยเหลืออิหยังเนาะเฮาก็เลยว่าอ่าผ่านมาก็เลยอยากมาแบ่งน้ำใจให้แม่เฒ่าตื่มเพราะว่าเฮาเฮาสงสารนะทุกคนเพราะว่าเนาะเบิ่งจากสภาพเฮือนซานบ้านซองน่ะเพิ่นนั่นมีลูกคนหนึ่งทุกคนมีลูกคนหนึ่งก็มีหลาน มีหลานคนหนึ่งนี่แหละตามที่เฮาจื้อได้นะแต่ว่าลูกชายเป็นผู้ไปรับจ้างหาเงินหาคำ อ่ามาซื้อข้าวซื้อน้ำให้แม่เฒ่ากินนี่แหละก็เป็นอะไรเนาะเฮาลองอ่าไปเบิ่งเฮือนซานบ้านซองเพิ่นอีกเทื่อนึงเบิ่งทุกคนเนาะอ่าบางทีบางท่านอ่าอาจจะยังบ่ได้เห็นเทื่อนะเฮาก็เลยอยากนำเสนอให้ทุกคนได้รับชมนำกันอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนเนาะก็เนาะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นทางด้านหน้าของเฮือนของเพิ่นแหละทุกคนเนาะเบิ่งเนาะ เฮือนโอ้โถ บ่ฮู้ว่าตอนฤดูฝนนั้นเพิ่นอยู่ได้จังใดเนาะ อ่าฝนนี่คือสิเข้าอ่าใส่เฮือนหมดแล้วเนาะนี่ เบิ่งดูหลังคาเฮือนเนาะ
นางยืนเห็นบ่มีเฮือนจี
เพิ่นเป็นแนวนั้นเนาะ นี่ อืมนี่ทุกคน
ยัง
เดี๋ยวเราจะย่างรอบๆเฮือนให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะ นี่ เบิ่งดูอันนี้เป็นเฮือนครัวเด้ทุกคนเนาะ
วันเดือนหนึ่งเราจะ
เฮือนครัวเด้เบิ่งดู โปดเพไปหมดแล้วเนาะ ว้าโถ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  จักแม่นสังกะสีจักแม่น ผ้ายางจักแม่นเป่าแม่นอีหยังเนาะเบิ่งดู สีหน้าอีหยังก็ตกลงมาไปหมดเนาะ อืมโถ เฮามาเห็นเท่าใดเฮือนหลังนี้ก็ทรุดโทรมลงตลอดเนาะทุกคนเนาะ ทรุดโทรมลงติ๊กๆกันน่ะแต่ว่าเพิ่นก็จำจำใจต้องอยู่เพราะว่า บ่มีทุนมีฮอนที่ว่าจะสร้างเนาะ ทางนี้ก็ได้ไม้ค้ำไว้ทุกคนสามเหลี่ยมแล้ว ไม้ค้ำทางนี้ ถ้าบ่ค้ำนี่ล้มแท้ๆเลยทุกคน นี่อันนี้ก็เอาไม้ค้ำอันฝาเนาะ ฝาเฮือนได้นั่นทุกคน ว้าทุกนี่ เนื่องมาทางนี้เด้แล้วก็ เพิ่นก็ใส่ไม้ค้ำคือกันสามเหลี่ยมเนาะ แต่ว่าหน้าบ้านนี่สะอาดดีเลยทุกคนเนาะแกงเลยเนาะแปลนเลย ภาษาเฮาว่าแปลนนะเนาะ เบิ่งดู อ้าวถูกคักเลยเนาะหน้าบ้าน แบบสะอาดสะอ้างดีนะทุกคน แต่ว่าเฮือนนี่โอ้โถโถโถ เนาะ เฮา สองปีก่อนนะได้ทุกคนที่เฮาได้เข้ามาเบิ่งสภาพเฮือนตอนนั้นก็ ดีกว่านี้น้อยนึง ก็น้อยนึงซื่อๆเนาะเฮาคิดว่า หลายปีผ่านไปแล้วก็น่าจะมีทุนมีฮอน ที่ว่าจะเฮ็ดหอเฮ็ดเฮือนนะแต่ว่าเมื่อเห็นมื้อนี้อีกก็โอ้โธ่ ยังเป็นคือเก่าคือเดิมเนาะ หนักลงติ๊กๆเนาะทุกคนเนาะ ป่าอันนี้ลมมาฝนมานี่ ที่เรือไปทางไหนเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไป ทางในเฮือนเลยเนาะไปอู่ลมน้ำเพิ่นอีกทีนึงให้ทุกคนฟังน้ำกันอีกทีนึงเนาะ มาเท่าเขาเข้าไปเฮือนนะ โอ้ประตูนี่ ไขได้ซ้ำนี่ทุกคน ประตูเฮือนไขได้ซ้ำนี่ ปึ๊บ
มุดเธอก็กลางเออ อย่ามุดกลางหมดนะเวลาเออกลางก็เป็นกลาง
ปึ๊บ ป๊อโถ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  เฮือน
เป็นสิ่ง
บ่มีไม้ฟากแล้วทุกคน โอ้โถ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  บ่ฮู้จะอยู่ในใดเลย
โอ้ยตัวอย่าง
เบิ่ง เฮาขออนุญาตใส่ไม้นะแม่เฒ่าเนอะสสบายเลยแม่เฒ่า
เพื่อน
แม่แม่เฒ่าชื่อหยังเนี่ย
ชื่อ
โดย นางเยิน
นางเอื้อน
นางเยิน ป้า
นางเอื้อนนี่
โถ โดยโดย เฮือนเฮานี่นะแม่เฒ่า
เออ
เอา
เพื่อนนางเอื้อนมามี คนจะปลูกจะสร้างติ
ได้ยินตอนนั้นเฮาคือว่ารู้สึกว่าแม่เฒ่ามีลูกผู้หนึงแม่นะ ลูกชายอ่ะ
ขึ้นมาละละลงลงจะสั่น
เดี๋ยวนี้ไปทางใด
อยู่ละละ
บ่มาหาแม่เฒ่าอ่ะ
ไป
บ่มาเลย เออเดี๋ยวนี้แสดงว่าแม่เฒ่าอยู่ผู้เดียวเนาะ อยู่เฮือนนี่ผู้เดียวเนาะ
แต่ก็โอ้คือมือคน
เออ แม่เฒ่าหนึ่งข้าวอันนั้นน่ะ แม่เฒ่าเอา เอาข้าวทางไหนมากินหั่นน่ะ
ป้า
อันนี้เนี่ยเอาเอาทางไหนมานี่น่ะ
ก็คือมาโอโย ไรงอตารนา
ไปเก็บข้าว
เออเก็บ
เอ อ
เขาเก็บ
เพิ่นว่าเพิ่นไปเก็บเอาเนาะทุกคน
รถออกมาให้ ที่ประตู
ไปเก็บอันข้าวมันตกอยู่กลางนาติ
เออ
เออแล้วก็เอามาแล้วก็มาอัน มาตำแล้วก็มานึ่งกิน
เออ มาตั้มไว้เลย หนึ่งไอ้หนึ่งมา
แม่ แม่เฒ่าไปเก็บทุกมื้อเก็บข้าวอ่ะ
ตึกมาเท่า
ไปเก็บจูมื้อเก็บข้าวอ่ะ
อืมเก็บตังหนา
จูมื้อ อยู่ไสเดี๋ยวนี้บ่มีอ่ะ
ไป
บ่มี
ป้าเมื่อตึกจะอู้แซ่
ว่าอันข้าวนี่หมดแล้ว
เออ
เงาะนี่รถ
อืม
ไปอาล่ะ
ตาสิน
ไปตาซินเขาลาว่าบ่ทันสุกเนาะ เงาะเนี่ยไปอาเงาะ
ตาสุกละโอ้
เงาะเงาะไปอา ไปมือลงโกะเนี่ย
กู
เงาะ
งอป่า
ไปอาลงโกะเนี่ย
ไปเปื่อนแตงเร
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้เฒ่าแก่แล้วเนาะ
หัดเท่า หัดเท่าเรเปื่อนแตงกลางเปื่อนแตงยาเร็วกี้
อืม
โอ้ยยามเส ห่าน กลางป่ามันสิ
เพิ่นว่าเพิ่นให้ทุกมื้อย้อนว่าเฮือนนั่นบ่มีบ่อนนอนเนาะ
บ่มีมันนอนมันนั่ง
อื ม มึงดู
จะตาย
ไม่ฟากไม่หยังออกหมดเลยเนี่ยเนาะ
เออ
โอ้โถๆๆ
พ่อนำพิมาเมื่อเมื่อพ่อลูกนำพิมา
อันนี้บ่นอนแม่เฒ่า
อืมมันนอนมาเท่า
อันนี้บ่นอนลูก ลูกบ่มาแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
มา
บ่มาหาแม่เฒ่าโดนแล้วบ่ บ่มาโดนละเรื่องอะ
เป็นเรื่องเรื่องไงรอดเรื่องเรื่องไงรอด
โดนๆมาเทื่อนึง เออแม่เฒ่าดังไฟใส่ให้เขาเด้อ เพิ่นว่าลูกชายนั่นบ่สนใจกับเราเนาะไปจักไปทางไหนบ่ฮู้เลย
โอ้เลิศเลิศกำลาวเลิศเปชอบสกี
<laughs> แม่เฒ่าเวลากะมารอดนี่หัวหมดแล้วเนาะ ฝนมานี่หัวหมดเนาะทุกคนนี่
น้ำโอลาโอ
โอ้เบิ่ง
โนน้ำ
เบิ่งไม้ฟ้าไม้หยังนี่
รู้
อันอาจารย์นี่มันแม่เฒ่าแปลงอะ
อืม
แปลงเอา
โมโนกิโรคนอบคนอาบ
อืม <laughs> ป๊าทั่วเฮือนทุกคน
จะปลา สิดึง จัรก็มารถจัร
มึงดูเฮือนเห็น ฝ้าเห็นหยังพุ่นเนาะ
อ่ะ ฝนตกสื่อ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 
ถึงหัวเนาะ
อ่ะ มันหนน
บ่นอนเอาเอาผ้าเต็นไปปกไว้ติ
อ่ะ
เราคือเห็นผ้าเต็นนี่
ตกสื่อสื่อเออ
เนี่ยเอาผ้าปกไว้ทั้งเทิงเนาะมื้อนี้ถ้าฝนมาก็คือ หัวเลยแหละทุกคน ป้าตุนั่งกินข้าวอยู่บ่ได้แม่เฒ่า เต้นเปิ่มมาจะตะเมอะ
ตึกที่นี่
ตึกแต่บ่นี่เนาะ
อืม เต้นกินข้าวตอนนี้
กินข้าวอยู่บ่นี่อันนี้ป้าทุ
เก็บ ป่า
แม่เฒ่าย่างไปบ่ย้านล้มลงหลุมอ่ะ
อู้ก็ยองกี่ <laughs> ก็ยอง
ก้อยไป
อืม
เห็นอันนั้นไป
ก็ยอง ก็ยองกี่
อืม
เงาะมักนึบ
<laughs> ย่านเนาะอันแม่เฒ่าว่าย่านล้ม
อืม
อืม
จาน เอ๊ะมันนอนมาเท่า
เออ
ฝนตกอะซื้อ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 
ฝนตกมาหัวลงมาเพิ่นว่า ก็
มันนอนมาเท่าตุกร้ายมาเท่าเอ้
อืม
ปะเสือ
แม่เฒ่าคือว่าได้ยินว่าแม่เฒ่ามีหลานได้ไหมนะ
แล้วบุ
เจ๊
จี
อ่าเออ
จีดังอาเลียดกลางเปรียง
เป็นผู้หญิงอ่ะผู้ชายอ่ะ
ผู้หญิงมีไม่ใช่
ผู้
กระ
มีสองคน
อือ
มีผู้หญิงและผู้ชายเนี่ย
อือ
ไปอยู่น้ำไผ่
ยัดน้ำจะโตจะดึง
ไปอยู่น้ำมันนะ ไปอยู่น้ำแม่ที่ อ๋อ
นำพ่อแม่
ไปอยู่น้ำพ่อแม่
เออโอ้ละเอียดเสร็จ
หลานเจ้าแม่นแม่นลูกของลูกชายเจ้าแม่นนะ
อือ
แล้ววันนี้พ่อแม่เขาเจ้าป้ากันนะติ
อือ
ป้ากันแล้วหลาน
น้องมา น้องพ่อน้องแม่
อ๋อไปอยู่น้ำน้องน้องแม่
เออหุ่นประหยัดนำ
อืม
มาเท่า
เนาะ อืมอืม
อึกมาเท่าจุกปากกลางปาริ
เพิ่นว่าเพิ่นทุกข์บ่มีเฮือนบ่มีไร่ เนาะข้าวกินก็บ่มีเนาะ
อืม
มีแต่ไปซอกเก็บเอา เก็บอยู่กลางนาติ
อืมเก็บรกนา
ได้หลายบ่ ได้หลายบ่เปื้อนบัว
เออเก็บเพื่อนรู้เอ็ดรู้เนรู้น้ำไม่เก็บเพื่อนรู้นัง มันกินอันนี้
เต็มนี้
อ่ะ
แล้วก็มาตำ
อ่ะ
กลมจักมือ
ตาก็ตาก็ตำ
อันเต็มอันนี้นี่มากินได้จักมื้อจึงหมดน่ะ เปื้อนสะอามือ
กินมือโก้ขสานกินอย่างงี้เปื้อ สองมือสามมือ
ได้
กี่มืองอ
อืมได้จักมือมือหนึ่ง
อ่ะ
เปื้อนน่ะ เพิ่นว่าข้าวเปลือกเต็มอันนี้แล้วก็มาตำมันได้ข้าวสารหน่อยหนึงเนาะ
อืม
เปื้อนเปื้อนลงโกเอ็ดเนาะ
เออแล้วเพื่อนก็เอ็ด
อืมได้ข้าวสารหน่อยหนึง อ๋ออันดินเฮือนนี่แม่นของแม่เฒ่าอะ
อืม
แม่น มีแต่ดินเฮือนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ดินดินนาไปอา
นินนาไปอาตึกนินเหือน
ดิน ดินไร่ก็มี
นินให้ มาเท่าไปแต่ง นินให้
กับไปอาดินอ่ะ
อืม
อ่ะ
ป่า
ป้าอามีดินนาก็บ่มีดินไร่ก็บ่มีเนาะ มีแต่ดินเฮือนนี่เนาะ อ๋อ
ไปไล่ไปแรงนะโอ้อาเท่าไปแต่ง แต่งดิน ให้ ก็บ่มีมือจะเสีย
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีแฮงแล้วเนาะบ่มีแฮงที่จะเฮ็ดไร่แล้วนะเฒ่าแก่แล้ว
เพราะ เท่าแก่
อืม ปอเฮือนเนาะแม่เฒ่าเนาะ ย้านมันสิล่มเนาะ
เออเอ้ยเหยียดเลยนะ
เพิ่นว่าเพิ่นเอาไม้ค้ำไว้
อาติง
เนาะ อืม เนี่ยเบิ่งเสานะ
เศร้าเอ้ย
เสาเฮือนมันเนิ่งไปทางนี้หมดแล้วเนาะ
เอ้ยเอาไป
เพิ่นเอาไม้ค้ำไว้ซื่อๆ แม่เฒ่า มีอันกินบ่อาเสียงเสียงเสียงมา อ่ะ
สั่งกิน
เออ
บ่มีปุ่มมือ
ไปอามื้อ กินกับอันนี้ที่แม่นางอันนี้ มื้อกิน
ผัก
ผักกินข้าวกับอันนั้นน่ะ
เออ เออ ผักอะไรกัน
อืม
นึ่งข้าวสุกมันแกง
เออสิแกงผักนี่กินข้าวเนาะ
เออ
อ๋อ
รู้จับ
แม่เฒ่าพ่อเฒ่าเสียโดนละ
พอ
พ่อเฒ่านะ
พอเฒ่าตาย
ตายโดนละ
เออตายหึง
สาปี
ตายละ โอ้ น้องไรน้องแรงนี่อุลกเท่า
เออเพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นนั่นพ่อเฒ่าเสียตั้งแต่ตอนแม่เฒ่ายังหนุ่มเนาะ
อืม
ตอนยังหนุ่มเพิ่นแล้วก็อยู่
ก็นี่อุลกเท่ากลางเลยรู้ แต่แห่ไม่รู้เตี้ยปุ๊บจะเต็ด
ฮะ
เราเหือน
เงิน
เออ เศร้ามา
สิขาย เอาขายแล้วแม่เฒ่าจะไปอยู่ไส
<laughs> เศร้าจะเต็ด
อืม
เออเออ
แม่เฒ่าจิเต็ดเฮือนนี่น่ะ
เป้
ก็คิดว่าจิเต็ด <laughs>
เวลาซ้ำจะเต็ดเศร้า
เอออยากซื้อเสา
ตรุนปุ
อืมเออปวกกิน
เออ
ปวกกินไหม้หมดแล้วก็มันในทั้งรุมเนาะ โอ้ย
เวลาอันนี้ซึ่งเหย
อ่าเบิ่งเอาไปเบิ่งมา
จะเต็ด
โอ้แม่เฒ่าอันนี้ปวกกินหมดเนาะนี่
เออ
เพิ่นว่า
นางโอลาคนนี้ปุ
เพิ่นว่าปวกกินเสาขาดหมดแล้วเนาะ
ก็มากูรอดโอกายามจะ
นี่ เรามันก็เออ
ยัดจมูกปะกาง มันมีเหือนมันมี มันอยู่มันนั่ง
มันก็หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
มันนั่งมันนอน
อ่าสภาพเฮือนซ่านบ้านซองเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อ่ะ
หนักหน่วงสุดทุกคนเลย แม่เฒ่าแต่ละมื้อนี่แม่เฒ่าได้ไปรับจ้างเพิ่นบ่บ่ได้ไปอะ
เตี้ยตามือ
ย่อรับจ้างบ่ได้ไปติ
ไปเปื้อนอยู่
บ่ได้ไป
รับจ้าง
ไปบ่ได้แล้วเฒ่าแก่เนาะ
อ่ะ
<laughs> มีแต่ไปซอกเก็บข้าวเก็บหยังมาไว้กินเนาะ
อ่ะยัดอวด
อืม
แต่งมาเปื้อนอวด
อืมโอ้เพิ่นเมื่อย
ตำเข้าถึงอวด
น่า
อ่ะ
เพิ่นเมื่อยเนาะทุกคนเฮ็ดเวียกบ่ได้เมื่อยเพิ่นว่าแบบนี้
เปื้อนแตงมา
เฮ็ดหยังก็บ่ได้นะเพิ่นว่าแม่เฒ่าแม่เฒ่าจุเปื้อนเมื่อ อยากได้หยัง
เปื้อนกลางเรป้าจะมือจะรู้อุติ
อยากได้เฮือน
ไอ้
<laughs> เออ
ป้ามือจะแต่งอุติ
ตั้งเฮือนน้อยๆพออยู่นี่ก็เอาแล้วเนาะ พอมันหลังคาบ่หัวแบบนี้เนาะ
ป้ามือจะแต่งมือจะ
เพิ่นว่าบ่มีไผจะเฮ็ด
ก้อนก้อนมันมีก้อนพิมา
อืมเพิ่นว่าลูกกันลูกเป็นผีบ้า บ่มาอยู่นำแม่
จะตายก็ไปตาย
<laughs>
ลูกก็นะจะตายก็ไปตายมันพิมา
เออลูกเป็นผีบ้า
อ่ะ
ตายก็บ่ตาย
อ่ะ
ไปละลางลองโดนๆมาเทื่อนึง
เออละละลงลง
อืม ได้ได้เฮือนเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อ่ะ
อันนี้เป็นอะไรฝนมานี่หัวเมิดอะเนาะ ลมมาก็ซอดหมดแล้วเนาะ ยามหนาวเนี่ยโอ้หนาวสุดงันน่ะเนาะ
อ่ะ ตุกมาเท่าตุกราย
อืมเราว่าเราทุกข์
มันเรามาเท่าตุก <laughs> ตุกเพราะบ่มีเฮือนจะอยู่จะหยัง
อืม
จะนอน
อยากได้อะเฮือนน่ะ อยากได้
<laughs>
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญตั้งให้นี่เอาเนาะ เพิ่นอยากได้เฮือนนะทุกคนเอาไว้
เปลือเปื่อน
เดี๋ยวนี้ก็ซ้ำอยู่คนเดียวเนาะ อยู่มวยก้นเนาะ
ตำ
อืม
บ่มี อ่ำมันอีละมอมอลูกไผ่ลูกมาอ่ำ
อืมเพิ่นว่าบ่มีลูกไผบ่
เอ๊ะตำเจ็บมือ
อันนี้ตำข้าวมาติ
เออ
เพิ่นไปตำข้าวมาเจ็บมือ
ตำ
เพราะว่าเพิ่นนั่นไปเก็บข้าวเปลือกอยู่กลางนามามาตากแดดแล้วก็ไปตำเนาะ
เออ
อืม
ตำไว้มือไง
ลุงลุงโก้เดี๋ยวนี้ไปอาอะไร
ป่า
ข้าวสารบ่มีแล้วเนาะ
ป่า
อืมถ้าหมดอันนั้นก็ถือว่าหมดแล้วเนาะ
อืม
อืมอืม อ๋อแต่เบิ่งผ้ายางทุกคนในเฮือน
น่าบ่ละเออ
เบิ่งอันนี้เนาะเก็บทางไหนมาใส่แม่เฒ่าอันนี้นะ
อืม
เก็บตะเมอะเปื้อนตะเมอะมาเซมาเราะตะกี้น่ะ
รถ เก็บรุกังนาในสู้เจ็ดไทย
เก็บอยู่เขตอันกลางหน้าเพิ่น
อืม
อันนี้น่ะ
คือกี้
อ่า
คือกี้โอ้หมดลูกโน โนปิดโอ้ยหมดก็แจ้งตก
เออ เพิ่นว่าเขาเจ้าเอาทิ่มแล้วก็แม่เฒ่าก็เก็บมาใส่ นะพอบ่ให้ฝนเข้ามาน่ะเบิ่ง
กี้โนปิดรุกนาโอ้ยหมดตก
พอเป็นบ่อนดังไฟ อืม โอ้โทษๆ
มัน นึ่งเข้า
ในเฮือนทุกคน
ลุงเขา
<laughs> โอ้หนักหน่วง แม่เฒ่าถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นตั้งเฮือนให้นี่โอ้ดีใจเนาะ
อืม
จุเปื้อนน่ะ อยากได้เนาะ อยากได้เฮือนกว่าหมู่น่ะเดี๋ยวนี้เนาะ <laughs>
เวลาเออ
แม่แม่เฒ่าลูกเอาเงินให้แม่เฒ่าไปซื้อข้าวสารกินนะ ลูกจะเอาเงินให้แม่เฒ่าไปซื้อข้าวสารนะ
เวลาอ่อนลูกแจ้งมู่กู้แจ้งอติกลางในเอ็ด
เออเพิ่นว่าอยากได้เฮือนนะแน่แม่เฒ่า
ปุ๊บเหือน
อาณาลูก
ปุ๊บเหือนน้อยมาเท่าที่กี่ยาน
เออ
ฝนตก
เพิ่นว่าได้เฮือนน้อยก็ได้เนาะแต่ว่าพออยู่นี่เนาะ
อืม
ให้มันแน่นมันหนาอันนี้ย่าน ฝนตกมาบ่มีบ่ได้นอนนะวันนี้เนาะ
อืม
อืมได้แม่เฒ่าเอานั่นนี่ลูกก็บ่มีเงินมีคำดอกลูกก็ อาณาอาศัยผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมา
อืม
อ่าถ้าว่าเพิ่นส่งมาเฮาก็ได้สร้างได้เฮ็ดเนะ
อืม
อ่าอันนี้ลูกเจ้าเงินให้แม่เฒ่าเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญอะไรนี่นะเอาไว้ซื้อข้าวสารกินเนอะ
อืม
อ่าก็คือเงินเป็นเงินของพี่วรวุฒิอยู่ทาง ยู เอส เอ อยู่ทางสหรัฐอเมริกานะเอามาไว้นำเฮาครั้งนี้เฮาช่วยแม่เฒ่าแสนกีบนะ อ่าแม่เฒ่า
ละเอออาก้อนอาแฮมอาลูกไผ่อาหมดตีสบาย
เอาไว้ซื้อข้าวกินเนอะ อันนี้ก็เดี๋ยวนี้เขาขายกิโลสิบเจ็ดพัน
รู้สิบปัน
โลสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
โดย ไปซื้อก็ได้อยู่ห้าหกโลสี่ห้าโล ซื้อข้าวสารมาไว้กินหั่นแหละเนอะ
เออ
มื้อหน้ามื้อไหนถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอ่าอยากอยากซื้อให้แม่เฒ่าอีกเราลูกจะเข้ามาเนอะ อืม
น่ะโอละน้องเราลูกเตะบ่มีตู้เฮือน
อืม
พ้นตกกะยามน้ำตาออกย่อย
อืมเพิ่นว่าเวลาฝนตกมาให้เนาะบ่มีบ่อนหลับบ่อนนอน เนาะ
ๆบ่มีมันรับมันหนอน
อืม แท้เบิ่งเฮือนเนาะแม่เฒ่าเนาะ เฮือนนี่โอ
มั้นสิว่ากุน
อืมอืม
แต่ดึงเดือหาว
เนาะ ป้า ยามฝนนี่ผ่านมาได้จังไดเฮายังงงอยู่เลย ฝนก็อยู่นี่เนาะ
เออ
เวลาฝนตกน่ะ
พ้นตกไอ้น้ำตาออกย่อยๆแล้วอูเลียนนี่
อื ม อืมอืม เอาแม่เฒ่าขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้แม่เฒ่า
เออ
อืม
ขอบใจ ก่อนแหม
โดยโดย การนั้นนั่นแหละว่าซั่นน่ะเบิ่งถ้าว่ามื้อหน้ามื้อในเฮามีโอกาสเข้ามาก็สิมาช่วยเหลือติมเด้อ
เออ
แล้วก็ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมา
นี่ติ้งอาลกนาหรือปามือรุอุติกลางผู้เพื่อนเรา
เพิ่นอยากได้เฮือนนะทุกคนเพิ่นเว้านะ มื้อหน้ามื้อในถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นต่างแล้วสิมาเฮ็ดให้เด้อ
เออ
เฮากลับก่อนมื้อนี้เด้อ อยู่ดีมีแฮงนะแม่เฒ่าเด้อ กะเนาะทุกคนเนาะตามที่เฮาฮู้นำกันเนาะก็คือแม่เฒ่าอันมีลูกอยู่คนหนึ่งทุกคนก็คือตอนนี้หันเป็นบ้าแล้วทุกคนลูกชายเพิ่นอ่าโดนๆมาหาแม่เทื่อนึงแต่ก็มาก็มาแบบบ่มีแม่หยังมาดอกเนาะตามที่แม่เฒ่าลงแม่เฮาฟังอะนะก็สำหรับเดี๋ยวนี้เนาะแม่เฒ่าก็คือ อยู่คนเดียวอยู่เฮือนหลังนี้แหละเพิ่นว่าโอ้ทุกข์ลำบากแฮงเวลาฝนตกมันนอนไห้ทุกคนนอนไห้เพราะว่า ฝนมันรั่วนะแล้วก็ย้านเฮือนนั่นจะล่มเพราะว่าตีนเสาของเฮือนนั่น ปวกกันกินขาดหมดแล้วแล้วก็เพิ่นนั่นก็ใช้ไม้มาค้ำแบบนี้นะ ใช้ไม้อันมาค้ำแบบนี้แหละ ก็เดี๋ยวนี้อันเพิ่นก็ว่า อันอยากได้กว่าหมูที่สุดก็คืออยากได้เฮือนถึงว่าเป็นเฮือนน้อยๆก็อย่าเนาะอ่าเป็นเฮือนน้อยพอที่ว่าให้แม่เฒ่าอยู่ผู้เดียวก็ได้ตามแม่เฒ่าว่านะให้มีหลังคาแบบฝนตกมาบ่รั่วแล้วก็บ่ย้านเวลาลมมาบ่ล่มนะแม่เฒ่าอยากได้เฮือนน้อยก็อย่าแต่ว่าอยากได้พอมีอ่าบ่อนอยู่บ่อนนอนให้นอนหลับอิ่มหูอิ่มตาน่ะถึงว่ามันบ่ใหญ่ก็อย่าเนาะอันนี้ก็คือเพิ่นย้านเนาะทุกคนเนาะก็ เพิ่นนั่นจะเฮ็ดเฮือนก็เฮ็ดบ่ได้แล้ว แต่ละมื้อก็คือไปเก็บข้าวอยู่กลางนาแล้วก็มาตำกินเนาะเพราะว่าผู้เฒ่าเด้ที่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้แล้วแรงงานบ่มีแล้วหั้นนะก็เนาะสำหรับผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดเนาะอยากอ่าช่วยเหลือทางแม่เฒ่าเยินเนาะก็สามารถติดต่อมาหาเราได้ทางเฟซทาง ไลน์ที่เฮาขึ้นไว้อยู่หน้าจอเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเคสหนึ่งที่ว่าโอ้น่าสงสารพอสมควรเนาะทุกคนเบิ่งจากเฮือนซ่านบ้านซองนี่โอ้ บ่ฮู้ว่าอยู่ได้จังใดเลยเนาะอ่าตอนฝนตกมาหั่นก็คือสิบ่มีแหละบอนสิบ่เปียกน่ะคือสิเปียกหมดทุกบอนตามที่เราเบิ่งหลังคาเรือนก็ละเนาะทุกคนก็มื้อนี้ก็เฮาก็เอามาฝากมาตอนทุกคนส่ำนี้เนาะถ้าหากว่าอ่าท่านใดสนใจก็ตามที่เฮาได้แจ้งไว้เนาะ Facebook ไลน์ ที่เฮาขึ้นไว้ก็สามารถติดต่อมาหากันได้ทุกคนก็ช่วยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะทุกคนเนาะอ่าสงสารแม่เฒ่าเพิ่นก็สำหรับเท่านี้เนาะเฮาก็ได้เอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญไว้ให้แม่เฒ่าอันซื้อข้าวไว้กินเนาะก็คือเป็นเงินของพี่วรวุฒิเนาะอยู่ทาง ยู เอส เอ เนาะให้เพิ่นไป หนึ่งแสนกีบทุกคนไปซื้อข้าวกินน่ะก็ได้อยู่ประมาณ สี่ห้า โลประมาณนั้นแหละก็ต้องขอขอบคุณขอบใจนะผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะสาธุโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวลีก็ต้องขอขอบคุณขอบใจอีกเทื่อนึงสำหรับทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีตั้งแต่ต้นจนจบและก็ช่วยเบิ่งอ่าโฆษณาเนาะเพื่อเป็นการ support ช่องของบ่าวลีก็ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแรงอ่าประสบพบพ้อผลสำเร็จทุกประการขอให้ร่ำขอให้รวยขึ้นไปยิ่งๆเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี